ตำบลนาขุม คือส่วนมากก็จะเป็นอาชีพของประชาชนคือทำการเกษตรนะครับ ก็ จะมีมะขามหวานนะครับ แล้วก็ ผลไม้นะครับ ก็อย่างเช่น เงาะนะครับ ก็เริ่มมีขึ้นมานะครับ ก็เริ่มปลูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปีนี้นะครับผมจะจัดงานมะขามหวานช่วง วันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ คศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ สนามโรงเรียนบ้านสุมข้ามนะครับ เพราะว่าจะส่งเสริมในด้านการเกษตร ในด้านเรื่อง การตลาดเรื่องราคานะครับ ให้ประชาชน ได้มะขามหวานที่มีราคาดีนะครับ แล้วก็อยากให้ พี่น้องนะครับได้มา รับประทานมะขามหวานที่ดีนะครับ ของพื้นที่ครับ คือ ทางทิศตะวันออกของอบตนาขุมเนี่ยจะติดกับพี่น้อง ประชาชน ลาวครับ ซึ่งจะมีด่านอยู่สองด่าน ที่ใกล้กับอบตนาขุมคือด่านห้วยต่าง แล้วก็ด่านหนองประจีดนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็กำลังจะเปิดการท่องเที่ยวอยู่นะครับ ก็ มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเปิดกันที่วันอาทิตย์นะครับ เป็นด่านประเพณีครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ประชาชนเขาก็เข้าช่วงฤดูหนาวเขาก็เริ่มมาเที่ยวกันเยอะขึ้นครับ